สวัสดีทุกคนครับพบกับอาจารย์เช่นเคยกับช่องพญาเต่านาคราชครับวันนี้อาจารย์ก็จะมาสรุปตัวเลขนำโชคนะเดี๋ยวดูเลขก่อนนะทุกคนว่า งวดนี้เลขก็จะออกตรงกับ เดือนมิถุนาตรงกับวันที่สิบหก วันที่สิบหกงวดนี้ตรงกับวันพฤหัสทุกคนนะวันพฤหัสนะงวดที่แล้วอาจารย์ก็อย่างที่บอกนะทุกคนอย่างที่อาจารย์บอกมาตั้งแต่ต้นปีเลยบอกว่าศูนย์จะยาวไปจนถึงเดือนกรกฎาคมมันก็มีศูนย์มาจริงๆเลยนะแต่อาจารย์คำนวณไม่เข้าในงวดที่ผ่านมาศูนย์อาจารย์ไปเน้นอาจารย์ไปเน้นที่ศูนย์สี่ มันมาออกศูนย์สองนะเพราะฉะนั้น ในงวดนี้ก็จะพยายามคำนวณให้เข้านะ ศูนย์เก้าเข้า มางวดเมื่อกี้คำนวณหลักศูนย์ผิดไปนะเพราะฉะนั้นงวดนี้อาจจะมีศูนย์อีกแต่ถ้าเด่นศูนย์ในงวดนี้ก็จะมีเด่นอยู่สองตัวในเด่นหลักศูนย์ก็คือนะศูนย์สี่กับศูนย์ห้าถ้าเป็นหลักศูนย์นะใครชอบหลักศูนย์ก็ต้องจับศูนย์สี่กับศูนย์ห้าไว้นะแต่รู้สึกว่าศูนย์สี่สี่ศูนย์เนี่ยจะดังมากเลยนะทุกคนนะจะดังมากเลยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาคำนวณตัวเลขนะซึ่งเป็นตัวเลขนำโชคกันนะในวันพฤหัสที่สิบหกเลขใดจะมาเด่นเลขใดจะมาดัง ถ้าตามสถิติเลขที่มาเด่นในวันพฤหัสในช่วงของเดือนนี้เลขที่มาเด่นสุดๆเลยนะครับเนาะ ย้อนกลับไปนะสถิติที่มาบ่อยที่สุดก็คือเลขแปดทุกคนเลขแปดเดี๋ยวใส่ตารางก่อนนะใส่ตารางให้ให้ให้ดูตารางก่อน เลขแปด นะเลขแปดเลขแปดในมาเด่นอันนี้อาจารย์จะใช้กล้องหน้าจับนะทุกคนนะเดี๋ยวมันอาจจะ สลับหัวกันหน่อยอาจารย์จะเขียนให้ให้เห็นชัดเจนเลขแปด แต่ถ้าเลขแปดเนี่ยมาเด่นแล้วก็เลขเก้า นะครับนะเลขเก้า เลขสองนะครับเลขสอง นะเลขแปดเลขเก้าเลขสองนะ เลขเก้าเลขสอง นะ เลขสองนะครับทุกคนเดี๋ยวจะเขียนเลขให้ให้เห็นชัดเจนไงอืม เลข แปดเลขเก้าอืม เก้าเก้ากับผมเขียนยังไง อืม เก้ากับหัว <laughs> เก้ากับหัวก็น่าจะไปอย่างนี้ เออนี่อ่าเลขเก้า เลขสอง อ่าเลขสี่ นะครับเลขสี่ นะเลข เลขสี่แล้วก็ เลข ศูนย์ นะครับมีอยู่ห้าตัวที่มาเด่นสุดๆในในหลักนี้นะทุกคนเห็นไหม อ่า สองเก้าแปดศูนย์สี่ สองเก้าแปดศูนย์สี่ นะที่มาเด่นสุดๆนะสำหรับเลขนำโชคนะ แต่ทุกคนก็น่าจะไปจับอาจจะไปจับเป็นอ่า สี่แปดแปดเก้าเก้าสองแปดสอง สองสี่สองเก้าสองแปด สี่ศูนย์ ศูนย์เก้าศูนย์แปดเออศูนย์ศูนย์สวยมากเลยนะหลักเนี่ยนะนี่อ่านี่นะ อันนี้นะแต่ถ้าเป็น แต่ถ้าเป็นตัวเลขที่เป็นเลขเด่นเด่นจับออกมาเป็นเลขคู่คู่เนี่ยนะจับออกมาเป็นเลขคู่คู่ถ้าเป็นเลขคำนวณเลขคู่นะทุกคนนะเลขออกมาจะจับออกมาอยู่ทั้งหมดห้าตัว เด่นห้าตัวนี้จะมีอยู่ทั้งหมดแปดเก้า ห้าหนึ่ง ต้องเขียนกลับหัวอีกแล้ว ทุกคนทุกคนจดเอาได้ไหมนะจดเอานะจดเอานะเลขถ้ามาเด่นนะถ้ามาเด่นมีอยู่ห้าตัวห้าตัวจดเอาหน่อยนะจดเอาเลยนะ ห้าตัวห้าตัวเด่นก็จะมีแปดเก้า ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ นะห้าศูนย์นะครับจดไว้นะ หกแปดนะครับหกแปด อ่าจดไว้หกแปด นะแล้วก็สี่ศูนย์มีอยู่ห้าตัวหลักศูนย์เด่นอยู่ก็คือห้าศูนย์กับสี่ศูนย์ มีแปดเก้า ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ นะสี่ศูนย์แปดหก นะอันนี้คือตัวเด่นเด่นแต่ละหลักนะที่มามามารวมกันแล้วแค่ว่ามันเด่นสุดมีอยู่ห้าตัว นะมีอยู่ห้าตัวเลขสามตัวล่ะ เลขสามตัวมีอยู่ทั้งหมดสามชุดในงวดนี้ทุกคน เลขสามตัวตัวเด่นตัวแรกก็คือนะ สองหกแปด นะสองหกแปด นะสองหกแปดทุกคน นะ อ่าแล้วก็ เก้า สี่ ศูนย์ แต่ถ้าใครจะตัดจับเลขหลักไว้ก็คือในในสถิติตามเลขมันก็จะมาสี่หนึ่งแต่ถ้าเป็นตามเลขคำนวณมันจะเป็นเก้าสี่ศูนย์ นะครับเก้าสี่ศูนย์แล้วก็ ห้า หกห้าศูนย์ หกห้าศูนย์ นะที่เด่นสุดๆเลยมีอยู่สามตัวมีอยู่สามตัวนี้ที่เป็นตัวเด่นสุดนะแต่ถ้าเป็นเลขตามแต่ถ้าเป็นเลขตามตามสูตรศูนย์ถ้าใครชอบหลักศูนย์อาจารย์คำนวณหลักศูนย์ให้นะถ้าใครชอบหลักศูนย์อาจารย์ก็จะคำนวณหลักศูนย์ให้ ถ้าหลักศูนย์เด่นสุดๆในหลักศูนย์ เด่นสุดๆในหลักศูนย์ เด่นสุดๆในหลักศูนย์ นี่ ถ้าเด่นสุดๆในหลักศูนย์ เด่นสุดๆในหลักศูนย์ก็คือ ห้า ศูนย์หนึ่งหรือศูนย์หนึ่งห้า นะศูนย์หนึ่งห้าถ้าเด่นเด่นสุดๆในหลักศูนย์นะที่แบบว่าตีคำนวณออกมาแล้วอย่างเงี้ยหรือใครจะเอาเป็น ตัวนี้ก็ได้นะห้าศูนย์สี่หรือสี่ศูนย์ห้าก็ได้ แล้วพอแต่ถ้าว่าแต่ถ้าว่าตามเลขสถิติตามเลขสถิติเลขสี่ตัวนี้มันจะเป็นเลขหนึ่งไงแต่ถ้าใครชอบก็คือเล่นตัวนี้ไปเลยห้าศูนย์สี่ ห้า ห้าศูนย์สี่หรือหนึ่งศูนย์ห้าอะไรอย่างเงี้ยมันจะอยู่ในในวงนี้นะอืม แต่ถ้าตามเลขกำลังวันเลยที่แบบว่ามันมามันมาแบบว่าเปอร์เซ็นต์มาสูงก็คือเลขมงคลเลขมงคลที่เด่นสุดๆในงวดนี้ก็คือแปดเก้าทุกคนแปดเก้า แปดเก้ากับสองแปด แปดเก้ากับสองแปดซึ่งเป็นเลขมงคลที่มีเปอร์เซ็นต์มาสูงสุด นะที่มีเปอร์เซ็นต์มาสูงสุดอันนี้เลขตัวเด่นนะเลขสำหรับเลขตัวเด่นนะอืม นะแต่ถ้ามาสรุปเน้นๆฟันกันล่ะฟันกันให้เน้นๆกันไปเลยฟันเน้นๆนะฟันเน้นๆฟันเน้นๆเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนกลับให้แล้วก็แคปหน้าจอไว้ก็ได้แต่ถ้าใครจดไว้ก็ได้นะอ่าฟันเน้นๆเลขสองตัวตัดออกมาเป็นเลขตัดออกมาให้อยู่ทั้งหมดสามตัว ตัดเลขออกมาสามตัวเลขตัวเด่นสุดอันดับหนึ่งมีอยู่นะสามตัวนี้ นะสามตัวนี้จดไว้ จดไว้เลย อ่าห้าศูนย์ ห้าศูนย์ หนึ่งตัวห้าศูนย์ นะ ห้าศูนย์ แปดเก้า นะแปดเก้า นะครับแปดเก้า จดไว้ แปดเก้า อ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็คือหกแปด มีอยู่สามตัว ห้าศูนย์แปดเก้าหกแปด อันนี้คือเด่นสุดๆตามเลขกำลังวันนะตามเลขกำลังวันแล้วก็เลขสามตัวถ้าเด่นสุดเลขสามตัวเด่นสุดมีสองหกแปด สองหกแปดนะ หนึ่งห้าศูนย์สี่ห้าศูนย์มีอยู่สามตัว สี่ห้าศูนย์ สองหกแปดหนึ่งห้าศูนย์ นะสี่ห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์สองหกแปดเนี่ยมันอยู่ในวงจรเนี่ยทุกคนถ้าเป็นตัวเด่นนะแต่ถ้าเป็นตัวเด่นนะแต่ไม่แน่ใจว่าศูนย์จะมาหรือเปล่านะครับทุกคนนะแต่ตามเลขคำนวณมันก็ศูนย์มาจริงๆอ่ะอืมใครชอบ หลักไหนก็ลองเอาไปคำนวณดูนะถ้าฟันเน้นๆเม็ดเดียวสำหรับตัวอาจารย์ อาจารย์เอาไว้นี่ไหมนะ อาจารย์ว่าอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะทุกคนนะ อาจารย์ซื้อตัวไหนไว้ เดี๋ยวอาจารย์ว่าอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ไว้ แล้วเอ้ยเอาไว้ในหนังสือหรือว่าเอาไว้ในไหนเนี่ย นี่นะ เดี๋ยวดูในตำราก่อนสิ นี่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  มันไม่มีตัวซื้ออะไรเมื่อวานเนี้ยก็เลยซื้อตัวนี้ไป เห็นไหม เก้าศูนย์แปด เก้าศูนย์แปดซื้อเลขเก้าศูนย์แปดไว้ นะแต่สำหรับตัวอาจารย์น่ะอาจารย์น่ะชอบ อาจารย์น่ะชอบอ่าห้าศูนย์ นะถ้าหลักห้าก็มีห้าศูนย์ชอบแต่อันนี้ลอตเตอรี่ที่อันนี้เขาหยิบให้คนขายลอตเตอรี่เขาหยิบให้เก้าศูนย์แปดนี่เขาหยิบให้ก็เลยเอ้าเอาเอาเกิดเขาให้โชคอะไรอย่างเงี้ยนะก็ลองเอาไปเป็นแนวทางนำโชคดูให้ทุกคน